วันนี้เราอาจจะได้เป็นเศรษฐีใหม่นะคุณผู้ชม
ครับอยากเหลือเกิน
ค่ะ ค่ะพาไปดูนะคะเพราะหลายคนบอกว่าแต่วันนี้แล้วเนี่ยยังไม่มีแนวทางเลย
ถ้ามีแนวทางวันนี้
ค่ะ
มันเหลือให้ได้ซื้อไหมแนวทาง
เอายังพอจะมีอยู่นะอาจจะปุ๊บปั๊บรับโชคก็ได้นะคะคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดสุพรรณบุรีกันก่อนนะคะนี่เป็นภาพบรรยากาศค่ะพิธีทำบุญครบรอบ30ปีนะคะของหลวงพ่ออรรถอดีตเจ้าอาวาสที่มรณภาพไปรวมสิริอายุท่านเนี่ย91ปีคือตลอด30ปีที่ผ่านมาเนี่ยทางวัดได้เก็บสรีระสังขารของพ่อเอาไว้ในหีบแก้วสภาพร่างท่านไม่เน่าเปื่อยเลยนะเมื่อวานก็มีชาวบ้านลูกศิษย์ลูกหาหลั่งไหลไปร่วมในพิธีส่งน้ำสรีระสังขารของหลวงพ่อกันแน่นเลยอันนี้ก็คือวัดองครักษ์อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะชาวบ้านหลายคนบอกว่าเนี่ย มาทั้งทีนะมันจะเสียเที่ยวไม่ได้
ก็ไปจุดธูปแล้วก็มีตัวเลขที่หางธูปแล้วก็ได้ตัวเลขเมื่อสักครู่นี้
หางธูป ค่ะ เขาบอก
กัน ผ่านไปแล้วไม่ทันแล้วอ่ะ
ตัวเลขเนี่ยตรงตามอายุหลวงพ่อเลย
หลวงพ่อเนี่ยเก่งเก่งทางไหน
ก็เป็นพวกเมตตามหานิยม
มีพระเครื่องมากมายนะครับ
ครับมีพระเครื่องเยอะ
และที่มาเปลี่ยนผ้าเนี่ยเพราะอะไร
อ๋อจะทำบุญครบรอบ30 ปีให้หลวงพ่อ
ธูปตรงนี้ได้เลขอะไร
มาอะไรอะไร5 5 571 571
นะคะไปต่อค่ะที่วัดทรงเสวยอยู่ที่จังหวัดชัยนาทมีนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางมาจากราชบุรีนะนำแบบเครื่องเซ่นไหว้ขอพรนำเมนูโปรดมาถวายส้มฉุนมีทั้งน้ำแดงขนมขบเคี้ยวนะคะเนื่องจากงวดที่แล้วเนี่ยงวดเดือน16สิงหาเนาะเขาบอกว่าได้เลขมาจากส้มฉุนก็เลยเอาลองไปเสี่ยงโชคปรากฏว่าถูกรางวัลที่4 20ใบเนี่ย รับทรัพย์ตั้ง 800,000 บาทมาคราวนี้ก็เลยตั้งใจจะมาบอกแล้วก็มาทำบุญด้วยนะคะส่วนใครที่ยังไม่เคยมีโชคเขาบอกว่าให้ลองนี่ล้วงไหพานรวยลองล้วงเข้าไปสิปุ๊บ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 บอกว่าหญิงคนนี้ล้วงไหได้เลขคุณผู้ชมตามนี้เลยนะคะคอหวยที่อยู่ใกล้ๆก็ส่องอ๋อเลขนี้ใช่ไหมตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เอาไปแบบซื้อสลากกันก็ลุ้นโชคตามเธอไปนะคะไปดูอีกที่หนึ่งแต่ว่ายังคงอยู่ที่ชัยนาทเหมือนกันนี่เป็นบรรยากาศที่ตลาดภาษีซุงค่ะอยู่ในตัวเมืองเลยเขาบอกคึกคักนะมีคอหวยมาหาซื้อลอตเตอรี่เนี่ยในช่วงโค้งสุดท้ายกันเยอะเลยนางวันดีขาวสนิทหรือว่าป้าเหมียวแม่ค้าสลากบอกว่าเลขที่มาแรงงวดนี้นะจะเป็นเลข29กับ71ถามว่าเอ้า ทำไมอะเกี่ยวข้องอะไรเขาบอกว่าเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีคนที่29ส่วน71ก็คือเป็นอายุอีกเลขนะคะที่มาแรงนะคะคุณผู้ชมก็จะเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะคะแล้วก็ยังมี เลขที่บอกว่า 105 เพราะว่าถ้ามีชีวิตอยู่เนี่ยถ้าถึงตอนนี้ท่านจะมีอายุ 105 ปีอะไรแบบนั้นใช่นะคะเอาเยอะอ่ะคุณผู้ชมเอาลองดูกันไปปิดท้ายนะคะมาที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างเบญจธรรมก็พยายามช่วยชีวิตแมวที่ติดอยู่ในท่อระบายน้ำหน้าบ้านเลขที่เขาบอกอันนี้อย่าลืมอ่านนะคุณเหมือนฝันบ้านเลขที่ที่แมวไปติดเนี่ย
หมายถึงป๋าเปรมนะ อ๋อ
120/43 อันนี้ให้เป็นข้อมูลข่าวอยู่ในเขตเทศบาลเมืองสมุทรสงครามเป็นลูกแมวตัวผู้ขนสีขาวอายุ2 เดือนร้องเมี้ยวเมี้ยวอยู่ในท่อระบายน้ำเขาเลยส่องไปดูเอาติดอยู่นั้นจริงๆต้องใช้ไม้อะค่อยๆดันแมวขึ้นมาให้ขยับขึ้นมาที่ปากท่อพอแมวดันขึ้นมาที่ปากท่อถึงได้เอามือเนี่ยล้วงแล้วก็ดึงแมวออกมาได้อย่างปลอดภัยนี่ไม่ง่ายนะคุณกฤษดาดูภารกิจเนี่ยทุลักทุเลพอสมควรเพราะว่าท่อก็เล็กมากนี่ออกมาแล้ว นั่นล่ะค่ะก็จับขึ้นมาเนาะเจ้าเหมียวเจ้าของแมวบอกว่าเลี้ยงแมวเอาไว้หลายตัวโดยลูกแมวตัวนี้ถูกหมาวิ่งไล่กวดมามันก็ตกใจไงมุดเข้าไปอยู่ในท่อแล้วก็หายไปเลยเคราะห์ดีเพื่อนบ้านมาบอกว่าได้ยินเสียงแมวนะมาร้องขอความช่วยเหลือสุดท้ายก็ช่วยได้ในที่สุดชาวบ้านที่มาดูเหตุการณ์บอกว่านี่แหละนี่แหละแมวให้โชคแล้วส่องบ้านเลขที่กันใหญ่เลยนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ